ฮัลโหล
Dah nak buat lagu. Eh. บายสวัสดีค่ะ พบกับช่อง Niida Channel นะคะ วันนี้เราก็
เดี๋ยวมาเป็นนี่
มาเดินมาเดินอะไรวะ มายีปะ
เดินหาดจ้า
ไม่ปาตาค่ะ แล้วก็กันละดอกเวลากี่โมง
หกโมงสิบเจ็ด
สิบเจ็ดนาที
ใช่
นี่ nak kelik dah.
เป็นไรวะ เป็นไร วะ
Eh, orang nak pergi tengok kau tak pernah dua artis eh apa พระอาทิตย์ตกเออ
พระอาทิตย์ตก แต่ไม่มีให้เรา
ไม่มีให้เราพอkita main nanti ya tak ada eh แบบ
ใช่
งงมากค่ะ
วิวแบบแงแปะอะ
เออ เนี่ยเรามาเดินสองคนค่ะ feel แบบแฟนเวอร์เดี๋ยว
เห็นว่าแล้วสายนี้ไหมที่นาติโกตัดวิตากิเลย
แต่ว่าเพื่อนเนาะ สวยมาก
เพราะตัว
ฮะเนาะ
เพราะเวลาแก
Molek kau nak pergi boleh YouTube ni.
สภาพกูอะเพื่อน สภาพเราอะ
Tengok orang ramai nak tengok tak? Tak boleh tengok.
Nak pergi mana?
Baiklah, bye-bye. Lama tak apa. <laughs>